ฮ้ายฮายสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ขอกดก่อนละกันขาดจังหวะมาก โอเคค่ะ วันนี้นะคะเบลก็จะมาเล่น rank รู้ใช่ไหมว่าอยู่ในช่วงอะไร นั่นก็คือ แรงจริงๆไม่ติงหนัง EP 3 แล้วค่ะ วันนี้นะคะแรงจริงๆไม่ติงหนังของเบล EP นี้ก็จะมาเล่น Hunter กัน คือเล่นแต่ Sur ไงแก ยังไม่ได้เล่น Hunter เลย วันนี้นะคะก็จะมาเล่น Hunter ให้ทุกคนดูกันเบยไหนดูซิมีใครบ้าง อันนี้เบลกดมาเสี้ยววีมากเลยทุกคนเห็นจากตอนแรกนะคะ อะไรวันนี้มีตัวจุกยากค่ะ ก็เหมือนจะมีน้องคีนะคะ แล้วก็สมอนสีแล้วก็ปอกแป๊ก แล้วก็น้องสลวนนะคะ ได้อยู่แหละ ได้อยู่ เข้าเกมเลยดีกว่า ตอนนี้นะคะ กระจกก็แตกเรียบร้อย เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้กาลาเทียนะคะ ก็จะมาตามล่าหาเซอร์กันค่ะ จะเจอใครก่อนนะ วิ่งไปตรงกลางเลยว่ะ เอ้ยหูขึ้นว่ะ ต้องมีแหละ เห็นรอยเท้าแล้วจะเป็นใครกันนะ เผยตัวมาเดี๋ยวนี้ ใครวะ <laughs> อ้าว นางสาวป๊อกแป๊ก เอ๊ะ นางสาวแล้วเหรอ เด็กหญิงอยู่ไม่ใช่เหรอ เด็กหญิงป๊อกแป๊ก มาให้ตีก้นเดี๋ยวนี้เลยนะ โหวิ่งเร็วมากแม่ ตามไม่ทันแล้วอย่ารังแกคนพิการอย่างนี้ วางรูปปั้นได้ว่าวมากอะจะตามทันไหมเนี่ยจูโคเกตเอาห้องวีอยู่แถวนี้สินะ วางได้ว่าวอีกแล้วฉัน มาให้ฉันตีตูดเดี๋ยวนี้เลยนะ เจ้าหญิงป๊อกแป๊ก เจ้าหญิงป๊อกแป๊ก เด็กหญิงป๊อกแป๊กของฉัน ข้ามหน้าต่างไปอีกหนึ่ง ไปต้องข้ามแล้ว นั่นแหละ ฉันจะได้ข้ามไปดักแกไง เบลเอาเป็นบิงมานะคะ ตอนนี้ก็ยังใช้ไม่ได้เนาะเหลืออีก4-3 วิ จูเก่งจริงๆเลย อย่างนี้ต้องโดนสักนี่แน่ โดนไปหนึ่งที อีกทีเดียวเธอก็ล้มแล้วสินะเด็กหญิงป๊อกแป๊ก มาเดี๋ยวนี้เลย อยู่ไหนวะเนี่ยวางรูปปั้นได้ว่าวอีกแล้วฉัน ไม่เคยวางรูปปั้นได้ดีเลย บิงที่หนึ่งตึ๊บสวย บิงได้สวยอยู่ถึงแม้บิงตอนแรกจะไม่โดนตีก็เหอะ ไปนั่งเก้าอี้ก่อนเลยละกันนะจ๊ะน้องปอกแป๊กของฉัน เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยหนูลูก คือก่อนเข้าเกมมา คือเบลตัดไปตอนที่เข้ามาเลยใช่ไหมปอกแป๊กคนเนี้ยเขาพิมพ์บอกเบลว่าล้มเร็วแน่แบบ 300% เอ้ยแต่เขาจูเก่งมากเลยนะส่วนตัวแล้ว เบลยังจูได้ไม่นานเท่านี้เลยแก FC เลยค่ะ พี่สมอนสีมาช่วยสินะ โอ้โห โดนไปหนึ่ง เบลตามคนเดิมดีกว่านะคะ เพราะว่าน้องก็ใกล้จะตายแล้วแหละเนาะ โดนไปเลยซอกขีดเหมือนจะมีเทอร์เลอร์ ไม่ใช่มีไทย ช่วยแบบมีไทยสินะ งั้นก็สวยไปเลย ฉันชอบใจ ตอนนี้เครื่องก็เสร็จไป2เครื่องนะคะ ก็เหมือนว่าหมอนสีนี่จะมาโคบเพื่อนอย่างเดียวเลยนะคะ ไปปั่นดีกว่าไหม มาเอาอะไรแถวนี้ฮะ อยากจะโดนสักที2ทีไหมล่ะ เธอนี่ สักทีไหม เบลว่าเอาเปไปนั่งกล่องดีกว่า เดี๋ยวมันลุกได้ ห้องวีไม่ได้อยู่แถวนี้ อยู่ตั้งตรงบ้านเล็กแน่ นั่งตรงนี้ไปก่อนละกันนะลูก จะเล่นเฟสเพื่อนหรือ เธอจะเล่นเฟสเพื่อนหรือ โอ้ยเล่นเฟสเพื่อนไปหนึ่ง รอบนี้เธอก็ตายแล้วสินะ ป๊อกแป๊กของฉัน โอ๊ะ ใครเอาแมลงมาเล่นแถวนี้เนี่ยจับย่างกินให้หมดเลย โอ้ย วุ่นวายจริงๆ โอ้วิ่งเร็วมากเลยลูก แต่หนูก็หนีไม่พ้นหรอกนะ เดี๋ยวรอก่อนนะสมอนสี ฉันจะมาเอาแกแน่ รอแป๊บหนึ่ง ป๊อกแป๊กหนูอยู่ไหน เสียเวลามากเลยในตอนเนี้ย ตามหนูอยู่คนเดียว บิงเบลจะใช้ได้แล้วนะคะเหลืออีก4เอ๊ะ เดี๋ยวเหลืออีกเยอะเลย ดูไงว่า4วิวะ <laughs> เหนื่อยใจเนาะ มั่วได้ถูกรอบ โดน เรียบร้อย ช็อกจุดขีด เธอเลิกไปหนึ่ง อย่ามาฮิวต่อหน้าฉันนะสมอนสี โอ้ยแมลงเนี่ยขยันนะนี่ ต่อไปตัวแมลงต้องโดนและแค้นมากเลย อีกแล้ว แมลงเมื่อไหร่จะหมดไปสักทีเนี่ย ขยันรังแกคนพิการอย่างฉันจริงๆเลย มาเอาอะไร เดี๋ยวก็โดนสักทีไหม นี่แน่ โดนไปก่อนเลย รอแป๊บนึง กลับคฤหาสน์ไปก่อนเลยนะป๊อปแป๊ก เดี๋ยวไปเล่นด้วย เอาละสมอนสี แกอยู่ไหน เบลว่าสมอนสี โอ้ เรียบร้อยฮิวเสร็จแล้ว เบลว่าเอานักกี้ดีกว่านะคะ น้องกี้ของฉัน เมื่อกี้เธอเอาแมลงมาเล่นกับฉันไหม แมลงเธอหมดหรือยังน่ะ ฉันว่าแมลงเธอต้องหมดแล้วแหละ จริงไหม ต้องโดนสักที เอ้า ไม่โดนได้ไงวะ โอ้ย ฉันยิ่งพิการตรงขาอีก ยังจะมาพอไม้ใส่อีก โอ้เหนื่อยใจจริงๆ น้องกรี ดักมันไม่โดน <laughs> อ้าว บิงฉันได้แล้ว แกโดนยักษ์บินแน่ๆ ยักษ์บิง <laughs> อยู่ไหนเผยตัวต้นอยู่ไหน อยู่ไหน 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 นึกว่าจะรอดเหรอฮะ ต้องโดนแล้วแหละ บิงไปเลย อ้าว ตีเธอเลอะ ไม่เธอเลอะว่ะ ก็นึกว่าจะข้าม ไม่เป็นไร โอ้ย เคลื่อนเหลือหนึ่งแล้วอะ เคลื่อนไปเร็วมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอก็ตายแล้วสินะ น้องกี มาให้ตีตูดเดี๋ยวนี้เลย เกือบหลบไม่ทันเมื่อกี้ เกือบโดนแล้ว ดีนะเธอ โชคยังช่วย มาเลย มาให้ฉันตีดีๆ เอ๊ะ สมอสีนี่โคเพื่อนดีมากเลยอะ แต่สมควรไปปั่นนะ แต่ไม่ต้องปั่นก็ได้เนาะ เพราะว่าน้องสลวนน่าจะปั่นอยู่แหละ เตรียมเครื่องแน่เลย มา อยู่ไหน น้องกี เธอจะเอาใช่ไหมอยู่ไหน เล่นที่เดิมเหรอ ไม่ เธอไม่เล่นที่เดิมหรอกฉันรู้น่ะ อยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ข้ามหน้าต่างแน่เลยดักไปก่อนละกัน จะโดนปะวะเฮ้ยโดน โดนได้ไงวะปาว่าวนะเนี่ย มัวๆนี่ได้ แต่ที่จริงจังเนี่ยไม่ได้ ฉันก็งง นั่งไปก่อนเลยละกัน ก็นึกว่าเครื่องจะจุดนะที่ไหนยังไม่จุด เทอร์เลอร์แน่ๆ ฉันจะเอาเทอร์เลอร์ นี่เรียบร้อย สมใจอยากของฉันเลยเธอเนี่ย ไม่ต้องตามให้เหนื่อยล้า แค่ตีเทอร์เลอร์ก็จบแล้ว น้องสลวนต้องมาช่วยเบลจะเอาเทอร์เลอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เอาเถอะ ต้องได้แหละ ต้องได้ น้องสลวนจะมาไหมนะ หูขึ้นแล้วนะ อยู่ไหนวะเนี่ย ต้องมาแล้วนี่แหละ ตีเทอร์เลอร์ไปหนึ่งตุ๊บ สวย คราวนี้ก็งานง่ายแล้วสิ เอาใครก่อนดีนะ สมอสีก่อนดีกว่า ไปนั่งก่อนเลยนะลูก แม่จะให้หนูนั่งตรงนี้นะ เอ้ย เป็นแม่คนตอนนี้วะ <laughs> มานั่งตรงนี้ก่อนเลยละกันฮะ เห็นหนูวิ่งโคเพื่อนน่ะ น่าจะเหนื่อย ต่อไปก็สลวน มาเลย สลวนของฉัน ถึงเวลาที่เธอจะต้องนั่งแล้วแหละน้องสลวนของฉัน เอ้า วัด ยังไม่ทันได้จับนั่งเลย ยอมแพ้ทำไม โอเคค่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้เบลก็ไปก่อนนะ บุยบุย